นายกรัฐมนตรีท่านก็ย้ำแหละครับว่าการให้ประกันตัวผู้ต้องหานปชตอนนี้ต้องอยู่ในอยู่ในดุลพินิจของศาลนะครับรัฐบาลนั้นไม่สามารถที่จะเข้าไปก้าวก่ายได้นะครับ
เรื่องนี้เองนะคะนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวในรายการเชื่อมั่นประเทศไทยกับนายกอภิสิทธิ์ว่าการดำเนินแผนปรองดองสมานฉันท์ตามที่คณะกรรมการอิสระเพื่อตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อการปรองดองแห่งชาติที่มีนายคณิต
ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง ซึ่งประกอบไปด้วยทุกพรรคการเมืองครับ และก็ยังมีวุฒิสภาด้วย มาพิจารณาว่าในประเด็นที่เป็นความขัดแย้งทั้งหลายในสังคมเนี่ย จะปรองดองสมานฉันท์เนี่ยจะทำกันยังไง
ณนครเป็นประธานได้ทำหนังสือถึงรัฐบาลกรณีผู้ที่ถูกคุมขังจากเหตุการณ์ความรุนแรงเพื่อให้ได้สิทธิขั้นพื้นฐาน
หนึ่งในข้อเสนอของคณะกรรมการที่ ที่รัฐสภาได้แต่งตั้งขึ้นเนี่ย ก็บอกการขายในช่วงของการชุมนุม
ซึ่งรัฐบาลมอบหมายให้กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพดูแลและยื่นประกันตัวซึ่งศาลอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวสามคน
ซึ่งความจริงการชุมนุม ของนปช เมื่อวันที่ สิบเก้าที่ผ่านมาก็ผ่านไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ก็ต้องขอ
ไม่อนุญาตสองคนค่ะ
ขอบคุณทุกฝ่ายนะครับที่ให้ความร่วมมือ
โดยย้ำการให้ประกันตัวเป็นดุลยพินิจของศาลแต่ก็ยอมรับว่าขึ้นอยู่กับข้อมูลที่ภาครัฐเสนอด้วย
และก็บริหารจัดการจนไม่มีเหตุวุ่นวายใดๆ แต่สำหรับในเรื่องของสินค้านะครับผมก็ได้ขอให้สอชนะครับ
ซึ่งได้สั่งให้กระทรวงยุติธรรมตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยละเอียดทุกกรณีเพื่อให้ศาลพิจารณาอนุมัติในการขอประกันตัวต่อไปค่ะ
ไปทบทวนแล้วก็ไปทำความชัดเจนครับจริงๆแล้วเจตนาของสอชก็คือ สินค้าซึ่งมี